สวัสดีครับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับเป็นตัวหนังสือแบบคาราโอเกะนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมจะทำในแค่โปรแกรม Premiere Pro อย่างเดียวนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้ผมมีทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้เรามาอยู่ที่หน้า Workspace ใน Premiere Pro นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นให้กดตัว T ตรงนี้นะครับ Type Tool ตรงนี้นะฮะกดขึ้นมาแล้วเราก็กดไปลงตรงหน้าจอเลยนะฮะเราอาจจะพิมพ์ข้อความไปก่อนนะครับเป็นสมมุติผมพิมพ์ไปว่าสวัสดีครับเป็นข้อความโคตรเบสิกของผมเลยนะครับหลังจากนั้นให้เรามากดที่ Essential Graphic นะครับถ้าหาไม่เจอมาที่ Windows นะครับแล้วก็เลื่อนหาแถวๆนี้นะฮะโอเคให้เรากดตรงนี้ก่อนนะครับตรงสวัสดีครับนะครับเนี่ยตรงข้อความนะถ้าไม่กดเนี่ยมันจะไม่มีให้ตั้งค่านะครับให้กดตรงนี้แล้วเราก็กดตรงนี้ก่อนเลยเป็น Central นะครับให้ข้อความเนี่ยมาอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับแล้วเราก็กดตรงนี้อีกนิดนึงตรงนี้มันจะได้อยู่ตรงกึ่งกลางนะครับหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้ข้อความอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างเนี่ยผมไม่ให้คุณมาปรับตรงนี้นะครับแต่ให้มาปรับตรงนี้ตรง video motion นะครับแล้วก็ให้เลื่อนตรงนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นปรับสีกับข้อความฟอนต์นะฮะสมมุติถ้าเราจะปรับข้อความเนี่ยนะครับให้เรากดตรงเนี้ยตรงตัว T 2ครั้งนะครับมันจะคุมนะฮะแล้วเราก็กดอาจจะเลือกฟอนต์ที่เราชอบนะครับอย่างของผมผมมีฟอนต์ประจำอยู่อ่ะฟอนต์นี้นะครับปรับไซส์หน่อยเป็นให้มันใหญ่ๆให้มันเห็นชัดๆนะฮะคราวนี้มาที่สีบ้างให้เรานะครับปรับสีตามที่เราอยากได้เลยนะครับอย่างผมก็จะปรับเป็นสีดำนะฮะเป็นคาราโอเกะแบบเคยเห็นไหมในเวลาเราไปร้องเพลงนะฮะตรงนี้ก็ปรับเป็น round join นะครับอันนี้มันทำให้แบบขอบเป็นมนๆนะครับอ่ะคราวนี้เห็นไหมสวัสดีครับเห็นแล้วใช่ไหมทีนี้ให้เราคลิกที่ข้อความที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับผมให้เรากด Alt หรือ Option นะครับถ้าเป็นใน Mac OS ก็ Option แต่ถ้าเป็น Windows ก็กด Alt นะครับแล้วก็ลากขึ้นข้างบนกดค้างนะแล้วก็ลากขึ้นคราวนี้เราก็มาคลิกที่คำว่าสวัสดีครับตรง layer ข้างบนตรงนี้นะครับให้เปลี่ยนสีนะฮะเป็นสีคาราโอเกะเลยแบบอย่างนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วนี้ก็ขอบขาวใช่ไหมคราวนี้นะครับผมเปลี่ยนตรงนี้ก่อนจากตัว T มาเป็นตัวนี้นะครับ selection tool นะครับคราวนี้ให้เรานะครับสมมติว่าเราฟังว่าเนื้อเพลงมันเป็นยังไงแต่นี่คือผมไม่ได้ทำตามเนื้อเพลงนะไม่ได้ทำตามเสียงคลิปนะอันนี้คือเอามาเป็นพ็อปเฉยๆนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับให้เรามาที่ Effect นะครับถ้าหาไม่เจอก็ Windows เหมือนเดิมแล้วก็มาที่ Effect นะครับอยู่ข้างๆ Essential Graphic ให้เรามากดตรงนี้คำว่า crop นะครับแล้วก็ลากวางอันนี้กดค้างนะลากแล้วก็วางนะครับคราวนี้ Effect crop เนี่ยมันก็จะอยู่ใน layer ข้างบนแล้วนะครับผมทีนี้วิธีการทำก็คือสมมติว่าเราฟังสมมติว่า สวัสดีครับ ตรงนี้ใช่ไหมให้เรากดที่ toggle animation ที่ right นะครับ แล้วก็กด crop คราวนี้มันจะเป็นหน้าต่างใช่ไหมคราวนี้ให้เราขยายตรงนี้เลย โอเคไหมนี่ หลังจากนั้นสมมุติว่าอยู่ประมาณนี้ สมมุติว่าเราฟัง เราก็ค่อยๆเลื่อนไป สวัสดีครับ สวัสดี แล้วเราก็กด space bar เพื่อให้มันเคลื่อนไหว แล้วเราก็นี้ปุ๊บ คราวนี้มาดูผลลัพธ์
คราวนี้สลับไปเหมือนเดิมไป
คืออันเนี้ยมันเป็นวิธีการทำแต่ถ้าสมมติจะให้เห็นภาพจะต้องลองไปทำกับมิวสิกวิดีโอที่เราอยากจะทำเป็นคาราโอเกะนะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่ทำใน Premiere Pro ใครที่ดูคลิปนี้ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามกันดูได้นะครับ ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แต่ว่ามันจะใช้เวลานิดนึงนะครับผม ถ้าใครมีเนื้อเพลงเนี่ยมันก็จะทำให้งานของเราเสร็จเร็วไวมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยทั้ง YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ